โอ้ช็อตใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่แห้ง โอ้ โอ้ นี่ โอ้ใส่สวยครับ นี่
ครับสวัสดีครับผม อ่าวันนี้ก็สิพาไปใส่เบ็ดนะครับเบ็ดปลา ใส่ตอนดึกๆครับ เป็นอ่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มครับ ไปลุ้นกันครับกับเบ็ด ด้วยเหยื่อ ขี้กระเดือนครับ ครับผม เดี๋ยวผมใส่แล้วผมก็สิยามกัดเด้อครับถ้ารอลุ้นตอนยามผมเด้อครับผม ไปกันเลยครับ
เอาเดี๋ยวครับล้างแรก ถือเอียนครับ จะหูว่าอยู่ปะครับ อยู่ปะนะ โอ้ย เมื่อกี้เห็นแต่ตัวครับไปเลยอ่ะ ดูครับผม เมื่อกี้เห็นแต่ตัวเอียนครับเอ้ย ดูหลังต่อไปครับ
ครับผมพี่น้อง สิพาไปยามเบ็ดรอบแรกกันครับ ว่าสิมานสิได้จักโตนะครับ ไปลุ้นกัน เลยครับผม
อุปกรณ์พร้อมนะครับ ไปลุยกันเลยครับรอบแรกครับ
ครับผม ยามมาหลายหลังแล้วครับ
มาถือพ่อหลังครับ เออหลังนี่กะ โอ้ โดนแล้วครับ นี่ครับ
นี่ ตัวแรกแห่งมันครับ เดี๋ยวขอปลดกันนะครับ ไปติดตามหลังต่อไปครับ
โอ้ช็อตใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่แห้ง โอ้ สกปันเลยครับ ใหญ่เลยครับผมบริให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ ผมอยากมันขาดนะครับอ๋อถูก โอ้ใหญ่เลยครับ อู้ โอ้กินเลิกความครับยังพอเป็นอยู่ครับ โอ้ ขอเก็บก่อนนะครับ ใหญ่ครับครับโอ้ พอนะ ใหญ่กว่าแขนผมอีกครับ แขนกับเกือบครับโอ้ซ้ำเกือบไปครับ เกือบนี่เบอร์สี่สิบเอ็ดเลยครับ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองโอ้ ใหญ่ครับครับ เอาครับเป็นรุ่นหลังต่อไปครับมาแล้วครับมันนี้ครับคุ้มยังมันนี่ ใหญ่ครับครับ เอาทัดมีอีกหลังนึงครับโดนนี่แล้วครับ ชึบนี่ ปลาข้อน้อยครับ ครับผม ขออนุญาตปลดครับ ไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ มาอีกแต้มแล้วครับนี่ บดโอ้โหสวยๆเลย นี่ครับ โอเคครับ พอได้ปนครับใส่นี่ ครับผมขอปลดกันครับลุ้นหลังต่อไปครับ ครับผมย่างมาหลังต่อกันเลยครับโอ้โหเห็นแต่ท้องขาว เมียบเมียบครับ อยู่เนาะเอ๊บ เกี่ยวมินเอ้ย ฮึบโอ้ โอ้ย หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับมันกอมินมินครับเมื่อกี้ครับโอ้เสียดาย ต่อหน้าต่อตาเลย เห็นยังครับใจไหมครับติดตามหลังต่อไปครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โอ้นี่เป็นปลานิ่นครับ เป็นยังไง ชึบ อึบ โอ้ บบนี่ โอ้ใส่สวยครับ นี่ คอตาเลย อุ้ยมันเป็นนิ่นตัวนี่ แข็งไงครับอ๋อ ปะโถ โอ้ยอีพลอยแม่ปะสิง ไงแห้งเลย <laughs> โอ้เทียบกับมือครับ อือหือเกือบซ้ำมือ เอาครับสิรุดแล้วครับขอเก็บก่อนนะครับ ครับผมหลุดล่างต่อไปครับ มาเนี่ยครับมือนี้เครื่องประคอใหญ่เครื่องประเค็งใหญ่ครับ อืม หลุดล่างต่อไปครับ ครับผมล่างนี้ก็มาอีกแล้วครับปึ๊บ นี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อือ โอ้ตัวนี้ใสสวยครับ นี่ครับ มาครับมือนี้ ปลาแสงงามนะครับ เต็มปากเต็มคำ ครับผม กดนะครับไปเบื้องหลังต่อไปกันเลยครับ ครับผม อย่ามาเพื่อสุรังนะครับที่นี่มา เบิ่ง ปลากันนะครับในร้านเดือนหน่อยเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะเทให้เบิ่งนะครับ ถือกล่องยากจักหน่อยนึง อืม นี่ครับ ได้ สามีนะครับปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับกับปลาขี้ใหญ่ตัวหนึ่ง นี่มันกับปลาคอน้อยครับ ใส่สวยๆครับ ครับผม มาลุ้นกันมื้ออื่นนะครับ ว่ามื้ออื่นผม สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับกับลมหนาวนะครับผม มาลุ้นกันครับมื้ออื่นเช้านี้ว่าสิได้หลายได้น้อยครับ ครับผมวันนี้ก็สิขอตัวไปนอนแล้วครับพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม พามายามเบ็ดครับ เบ็ดที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีแฮงครับ โอ้โห ลมหนาวดีแฮง ไปลุ้นนำกันเลยครับ เช้านี้สิได้จักโตครับ เมื่อคืนหมานไปแล้วนะครับหมานปลาค่อใหญ่กับปลาเข็งครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับ เอ้ย โอเคครับผม ดูหลังต่อไปครับ หลังที่สอง เอ๊ะ โอเคแล้วครับ อืม ไปเบื้องหลังต่อไปนะครับ ดูนะครับ เงียบๆใช่ไหมเช้านี้ นี่ก็บ่ถือครับ แล้วข้างหน้าจะบ่ถือครับ เอ้ย ครับผมเก็บเบ็ดกันครับ ผมยามมันได้หลายหลังนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะโดนเลยครับ หลังนี้ก็ น่าจะบ่ถือครับ ครับผมถ่าไปเบิ่งตอน ผมยามแล้วเลยเด้อครับ เพราะว่าทางหน้าเป็นน้ำ กล้องอาจจะหลุดมือนะครับ ครับผมถ่าไปเบิ่งตอนยามแล้วเลยครับ พลาดเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห ดึงโฟมขาดครับ โอ้ย ข้อเสียของเบ็ดโฟมนะครับ เสียไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ เนี่ยครับ โอ้ย ปลามีใส่เลยเมื่อกี้ บ่เป็นหยังครับ ไปเบิ่งตอนเก็บแล้วพู้นละครับ ครับผมยามแล้วเบิดแล้วครับผม เฉพาะกลุ่มนี้นะครับกลุ่มฝั่งทางนี้ ปลาที่ใดนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ได้บ่หลายครับ ได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาค่อน้อยอีก สามสี่ตัวนะครับ เบิ่งสภาพเบ็ดเลยครับ ขาดสนั่นหวั่นไหวครับ เพราะว่าเบ็ดผมมันเส้นเชือกเส้นด้ายมันเก่าแล้วครับ เชือกไนลอนมันเก่าแล้ว ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ผมนำแหน่ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ